When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาชมที่ดินนะคะ เราอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีประมาณเจ็ดไร่กว่าๆนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ จะมีต้นไม้ยืนต้นเยอะมากเลยค่ะ จะเป็นประมาณพวกกฤษณาหรือไม้หอมนะคะ มีเนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่กว่าค่ะ ท่านเจ้าของขายยกแปลงนะคะ ยี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนบาทค่ะ ท่านเจ้าของบอกว่าสนใจจริงต่อรองได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าทางเข้านะคะ เมื่อก่อนท่านเจ้าของทำเป็นรีสอร์ทนะคะ เป็นที่พัก ตรงด้านหน้าที่เห็นนี้ก็จะเป็นห้องประชุมนะคะ ให้เห็นวิวเขาค่ะ ของจริงเห็นชัดมากเลยนะคะ วิวเขา เดี๋ยวให้ดูต้นไม้นะคะ จะมีส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นต้นกฤษณา เป็นไม้หอมนะคะ เอาตรงๆท่านเจ้าของก็บอกว่าถ้าขายนะคะ ได้ราคามากเลยนะคะ ไม้ประเภทนี้
Come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my
ตรงนี้จะเป็นห้องประชุมได้นะคะ แอร์ยังใช้งานได้อยู่นะคะ จะเป็นทรงศาลานะคะ กระจกล้อมรอบค่ะ เราสามารถใช้เป็นที่ประชุม หรือในทุนท่านไหนนะคะ สนใจจะทำเป็นร้านอาหารก็ได้เลยนะคะ พื้นที่เหมาะมากๆค่ะ ตรงนี้เป็นทางเดินนะคะ ออกมาจากห้องประชุมนะคะ ด้านหน้านี้นะคะ เดินมานะคะ จะเป็นบริเวณห้องพักค่ะ วิวเขาสวยมากนะคะ ทางเดินนะคะ ถ้าเรามาปรับปรุงดีๆนะคะ ตกแต่งสวยงาม ตามทางเดินนะคะ ใส่ไฟเป็นไฟโซลาร์เซลล์ หรือไฟอะไรที่แบบตกแต่งน่ารักน่ารักนะคะ บอกเลยว่าสวยมาก พื้นที่ด้านข้างนี้นะคะ ก็จะเป็นทุ่งนา เห็นวิวเขาล้อมรอบเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นายทุนท่านใดนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่ได้เลยค่ะ วิวเขาล้อมรอบเลยนะคะ เข้ามาปรับปรุงตกแต่งน่ารักน่ารักนะคะ บอกเลยว่าสร้างมูลค่าได้อีกมากมายเลยค่ะ ธรรมชาติมากๆด้วยค่ะ ตรงบริเวณด้านนี้นะคะ จะเป็นห้องพักนะคะ เราให้ดูภาพจริงๆเรียวๆเลยนะคะ เพราะว่าท่านเจ้าของหยุดทำกิจการไปนะคะ ถ้านายทุนท่านไหนนะคะ สนใจอยากชมพื้นที่โทรเข้ามาได้เลยนะคะ วิวเขาสวยมากๆเลยค่ะ แอร์ยังใช้งานได้อยู่นะคะ เข้ามาตกแต่งปรับปรุงสถานที่นะคะ บอกเลยว่าเป็นสถานที่สวยมากๆเลยค่ะ วิวเขาล้อมรอบค่ะ เนื้อที่ทั้งหมดนะคะ เจ็ดไร่ค่ะ ท่านเจ้าของขายยกแปลงเลยนะคะ เจ็ดไร่ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้านค่ะ ยี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนนะคะ ท่านเจ้าของบอกสนใจต่อรองได้อีกค่ะ ในพื้นที่นะคะจะมีสระด้วยนะคะ เป็นสระน้ำนะคะ เราสามารถใช้สระน้ำให้เป็นจุดพายเรือเล่นก็ได้เลยนะคะ ถนนจะล้อมรอบรีสอร์ทได้เลยนะคะ ขับวนได้เลยค่ะ เพื่อนๆเห็นวิวตรงนี้ไหมคะ สวยมากๆ วิวเขานะคะ ยืนตรงบริเวณนี้นะคะ เห็นวิวเขาชัดมากเลยค่ะ ของจริงบอกเลยนะคะ เห็นชัดมากเลยค่ะ เขาแทบจะติดตาเลยนะคะ ชัดมากๆ ยกแปลงทั้งหมดนะคะ เจ็ดไร่กว่านะคะ ยี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนบาทค่ะ ท่านเจ้าของบอกสนใจจริงต่อรองลดได้อีกนะคะ คิดแล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ดล้าน ก็จะตกประมาณไร่ละ สามล้านบาทค่ะ ชอบจริงๆ อยากได้จริงๆ มาต่อรองกับเจ้าของได้เลยค่ะ ทางด้านนี้เห็นวิวเขาชัดมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนะคะ ที่เป็นห้องกระจกล้อมรอบนะคะ เราสามารถทำเป็นห้องปาร์ตี้ หรือห้องพบปะสังสรรค์กันได้เลยค่ะ มีบ้านพักข้างๆด้วยนะคะ นายทุนสนใจก็เข้ามาแล้วก็ปรับปรุงได้เลยนะคะ พื้นที่สวยมากๆเลยค่ะ แปลงนี้นะคะจะมีสระน้ำด้วยกันสามช่วงนะคะ คุณลูกค้า อันนี้เป็นช่วงที่สามนะคะ เป็นแปลงที่สามค่ะ บริเวณรอบๆสระก็จะมีปลูกมะม่วงด้วยนะคะ แล้วก็ต้นไม้ ยืนต้นหลายชนิดค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกฤษณา ท่านเจ้าของบอกว่าส่วนใหญ่จะปลูกกฤษณานะคะ แล้วก็ไม้หอมค่ะ เห็นวิวเขาชัดเจนมากเลยค่ะ คุณลูกค้า สระน้ำนะคะ ถ้าเราเกิดไอเดียดีๆ ให้ลูกค้ามาพายเรือเล่น ทำสถานที่นี้เป็นเอ่อคาเฟ่ เป็นร้านอาหารนะคะ ให้ลูกค้าพายเรือเล่น จัดมุม น่ารักน่ารัก ถ่ายรูปเช็คอินนะคะ บอกเลยว่า ไปได้ไกลมากเลยค่ะ เพราะว่าวิวเขาเห็นชัดเจนมากๆเลยค่ะ พื้นที่นี้ ถนนจะเป็นทางยาวมาเลยนะคะ จากต้นทางจากทางเข้าค่ะ เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็จะเดินวนได้รอบของแปลงพื้นที่เลยค่ะ แปลงพื้นที่นะคะ จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ยาวมาเลยค่ะ จะให้เพื่อนๆนะคะ ดูวิวเขา ตรงนี้วิวเขาชัดเจนมากๆเลยค่ะ ท่านนายทุนท่านไหนนะคะ สนใจพื้นที่แปลงที่เห็นวิวเขาชัดๆนะคะ โทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด ค่ะ แต้วค่ะ โทรนัดเข้ามาชมพื้นที่ได้เลยนะคะ ตรงบริเวณนี้จะเป็นท้ายๆแปลงนะคะ มีปลูกมะม่วง ปลูกผลไม้หลายชนิดเลยนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะว่าจะมีต้นไม้ยืนต้น ค่อนข้างที่จะเยอะปลูกตามแนวเขตของขอบพื้นที่เลยนะคะ เห็นชัดเจนเลยค่ะ ตามแนวเขตพื้นที่ค่ะ มาสุดแปลงแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังสุดของแปลงเลยค่ะ จะเห็นเขาชัดเจนมากเลยค่ะ คุณลูกค้า ทางเดินนะคะ เราก็เดินวนได้รอบเลยค่ะ ขับรถก็สามารถที่จะขับรถวนได้รอบเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้มาดูวิวเขาอีกด้านหนึ่งนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของแปลงที่ดินนะคะ เมื่อกี้ที่เราเดินมานะคะ จะเป็นฝั่ง ถ้าเราหันหน้าออกแปลงที่ดินนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งขวา แต่ว่าทางนี้ที่เราเดินมาจะเป็นฝั่งซ้ายนะคะ ซึ่งฝั่งซ้ายตรงนี้ก็จะเห็นวิวเขาชัดมากเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ เห็นวิวเขาทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะคะ เห็นเขาชัดเจนมากๆเลยค่ะ
มาแล้วเก็บกวาดทุกเดือน
ใช่ทางด้านนี้นะคะ จะเห็นเขาชัดเจนมากๆเลยนะคะ ฝั่งซ้ายของแปลงพื้นที่นะคะ เห็นวิวเขาชัดเจนมากๆเลยค่ะ ใกล้เขามากๆเลยนะคะ
When there's no more hope is left in me, I can see.
ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนานะคะ
ทุ่งนาล้อมรอบ
ทุ่งนาล้อมรอบเลยค่ะ วิวเขาล้อมรอบล้อมรอบเลยค่ะ
นี่เห็นภูเขาเลยนี่ยิ่งใกล้กว่า
เราพาทุกคนเดินวนรอบนะคะ แปลงพื้นที่เลยนะคะ จนไปสุดด้านท้ายของแปลงเลยนะคะ ตรงนี้เราก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งทางด้านซ้ายของแปลง เห็นวิวเขา ให้ดูวิวเขาไปด้วยเลยค่ะ สวยมาก ทางเดินหรือรถวิ่งนะคะ ขับวนได้เลยค่ะ จนไปจนจนสุดหน้าแปลงได้เลยนะคะ
กบ
มีกบด้วย <laughs> มีปลาไหม
มี
เนาะน่าจะมีปลาด้วยนะคะ
ปลาเยอะ
จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรหรือเราก็เลี้ยงปลาได้เนาะ
ครับ
เลี้ยงปลาได้
ใจผมนะถ้าเป็นผมนะผมจะไม่ไม่ถมเลี้ยงปลา
ใช่ใช่ค่ะ นายทุนท่านไหนก็ถ้าเกิดเข้ามาปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้นะคะ เราสามารถเลี้ยงปลาได้ เลี้ยงปลาได้แล้ว เวลาลูกค้ามาเราก็สามารถที่ให้ลูกค้าพายเรือเล่นได้อีก ใช่ค่ะ ได้หลายอย่างเลยค่ะ เราก็พามาบรรจบตรงนี้นะคะ ที่ด้านหน้าของแปลง ของที่ดินนะคะ ตรงนี้ ก็มาเจอตรงเป็นศาลาประชุมนะคะ ทำอะไรได้หลายอย่างเลยค่ะ จะทำเป็นคาเฟ่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ ปรับปรุงบ้างนะคะ เข้ามาปรับปรุงตรงนี้สามารถทำเป็นคาเฟ่ได้เลยค่ะ เพราะว่ากระจกล้อมรอบนะคะ ลูกค้าเข้าไปด้านในก็เห็นวิวเขาสวยงามมากเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ หรือว่านายทุนนะคะ สนใจ อยากจะเข้าชมพื้นที่โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด ค่ะ Taew ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Again. I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you. You give me strength to carry on, pull me into you. You give my life again. You.